หนูดีมาแล้วจ้า
พี่ดีมีอะไรเหรอครับ
ป๊าป๊าหนูจะกระเป๋าตังใครก็ไม่รู้
กระเป๋าตังค์ใบนี้เหรอ
เนี่ย
โอ้เฮ้ยแย่แล้วครับน้องๆตอนนี้เรามาเล่นที่สนามเด็กเล่นแล้วอยู่ๆเราก็เจอกระเป๋าตังค์ใบนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครใช่ไหมพี่ดี
ใช
ไม่รู้ใครมาลืมไว้
่ ป๊าป๊าหนูได้ยินเสียงร้องไห้
เสียงเด็กร้องไห้ใช่ไหมครับพี่ดี
ใช่แล้ว
ป๊าป๊าก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อ่ะ
เฮ้ยนั่นไงมีเด็กคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น
จริงด้วยพี่ดีมีเด็กคนหนึ่งร้องไห้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
งั้นเราไปถามเขาดีไหม
นั่นน่ะสิเราเดินไปถามน้องเขาดีกว่าพี่ดี หนูหนูครับ หนู หนูร้องไห้ทำไมลูก
กระเป๋าตังหาย
เฮ้ยพี่ดี น้องเขาบอกว่ากระเป๋าตังค์หาย
เฮ้ย
พี่ดีเมื่อกี้เราก็เจอกระเป๋าตังค์ที่สนามเด็กเล่น
เอ๊ะป๊าป๊าหรือว่าจะเป็นกระเป๋าตังของน้องเขา
โอ้นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
หนูอันนี้ใช่กระเป๋าตังค์ของหนูไหมครับ ใช่เหรอครับลูกพอดีเลยพี่ดีถ้างั้นน่ะเราเอากระเป๋าตังค์คืนน้องเขาไปเลยดีกว่าพี่ดี
อันนี้กระเป๋าตังค์น้องใช่ไหมครับ กระเป๋าตังค์หนูครับ
ฮะอะไรนะ
กระเป๋าตังค์หนูครับ เฮ้ยป๊าป๊ามีคนบอกว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์อีกคนนึงแล้ว
นั่นน่ะสิพี่ดีเกิดเรื่องแล้วว่าตอนนี้มีคนบอกว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์ถึงสองคน
กระเป๋าตังค์หนูก็หายครับ เป็นลายสไปเดอร์แมนครับ
เป็นลายสไปเดอร์แมนเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นน่ะกระเป๋าตังค์หนูอ่ะ เป็นลายสไปเดอร์แมนแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับสไปเดอร์แมน
อ้าวยุ่งแล้วพี่ดี น้องเขาบอกว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าสไปเดอร์แมนใบนี้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีเจ้าของหนูขอเลยละกัน
เฮ้ยพี่ดี ไม่ได้มานี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องถามหาเจ้าของกระเป๋าตัวจริง
เอ๊ะใครเป็นเจ้าของกระเป๋ากันนะ
หยุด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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระเป๋าตังค์นั้นมันเป็นของฉัน
เฮ้ยมาอีกคนหนึ่งแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมาคนหนึ่งแล้ว
อันนี้มันกระเป๋าตังค์ของฉันฉันทำหายตั้งแต่เมื่อวานนี้
ของฉันของหนูครับ
เฮ้ยของใครกันแน่เนี่ย
ตันหนูจับ
เอาตัวเล็กนี่ก็บอกว่าของหนู คนกลางนี่ก็บอกว่าของหนู ส่วนคุณยายเนี่ยก็บอกว่าเป็นของเขา
ของฉันของฉันของฉัน
ของหนู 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 ต้อง
ของ
ต้อง
ฉัน
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหยุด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 ก่อนโอ้โหพี่ดี ตกลงกระเป๋าตังค์ของใครกันแน่เนี่ยพี่ดี
เราต้องพิสูจน์แล้ว
นั่นน่ะสิในสามคนนี้จะมีแค่คนเดียวที่เป็นเจ้าของกระเป๋าตัวจริงอีกสองคนจะไม่ใช่เจ้าของกระเป๋านั่นคือเขาจะต้องโกหก
งั้นเรามาดูของในกระเป๋ากันป๊าป๊า
นั่นน่ะสิ
ยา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 
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องๆอ่ะถ้าเก็บกระเป๋าตังค์ได้อ่ะไม่ควรที่จะเปิดดูข้างในนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าของกระเป๋าสามคนเราเลยจำเป็นจะต้องเปิดดู พี่ดีเราเปิดดูเลยครับว่าข้างในมีอะไร ไหนพี่ดีดูซิว่ามีอะไรบ้างอุ้ย มีกระดาษ บอกว่าคุณพ่ออาร์ตแล้วก็เบอร์โทร แล้วก็คุณแม่เหมยแล้วก็เบอร์โทร อุ้ยพี่ดีแสดงว่าเจ้าของกระเป๋าอ่ะจะต้องเป็น
ต้องเป็นเด็ก
ใช่เพราะเขาเขียนเบอร์โทรเข้าไว้ในกระเป๋า แล้วมีอะไรอีกพี่ดี หุยพี่ดี นี่มัน
นาฬิกาไอโม่
นาฬิกาไอโม่นาฬิกาไอโม่มันเป็นนาฬิกาของ
เด็ก
ของเด็กนะพี่ดีแสดงว่าเจ้าของกระเป๋าตังค์จะต้องเป็นเด็กนะพี่ดี นี่นั่นไงพี่ดี แสดงว่า คุณลุงคนนี้ ไม่ใช่เจ้าของกระเป๋า
คน คนป้า
คุณป้าเหรอ คุณป้าครับคุณป้าน่ะโกหกนะครับคุณป้าไม่ใช่เจ้าของกระเป๋า
ฉันไม่ได้โกหกฉันน่ะเป็นเจ้าของกระเป๋า
อ้าวยังไม่ยอมรับนะพี่ดีดูสิ
งั้นเรามาถามคำถามกันเลยดีกว่า
นั่นน่ะสิในกระเป๋ามีกระดาษอยู่ใบหนึ่ง แล้วคุณป้ารู้ไหมว่าในกระดาษใบนั้นเขียนว่าอะไร
อืม อืม
รู้ไหม
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ไก่จิกเด็กใต้บนปากโอ่งเก่งมากครับ ตอบผิดคุณคือคนโกหกคุณไม่ใช่เจ้าของกระเป๋า
ตอนนี้นะเจ้าของกระเป๋าเหลืออีกแค่สองคน
ใช่แล้วพี่ดีตอนนี้เจ้าของกระเป๋าเหลือคนที่อยู่เฉยๆกับคนที่โคจรรอบเด็กอีกคนหนึ่งจะโคจรทำไม อ่ะตอนนี้นะครับเจ้าของกระเป๋าเนี่ย ที่น่าจะเป็นเจ้าของตัวจริงเนี่ยมีอยู่สองคนเอ้ยเปลี่ยนกันโคจรแล้ว อ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนครับเดี๋ยวจะขอถามคำถามนะครับ
ในนี้ชื่อพ่อแม่คือชื่อใครบ้างเริ่มจากเด็กหญิงนาย
อ่า ในในกระดาษนี้นะจะเขียนชื่อพ่อกับแม่ของหนูไว้นะจะของเจ้าของกระเป๋าตัวจริงไว้ หนูต้องตอบให้ได้ว่าพ่อกับแม่ที่เขียนในกระดาษน่ะชื่อว่าอะไร
อื
จิ๊ด
คุณพ่ออะไรครับ คุณพ่ออะไร
จิ๊ดครับ
คุณพ่อจี๊ด คุณแม่คุณแม่อะไรครับ
คุณแม่จิปปี้ครับ
อ่าคุณพ่อจี๊ดคุณแม่จิปปี้นะอ่ะหนูบ้างอ่าคุณพ่อของหนูชื่ออะไรครับ
ป๊าป๊าอา
ป้าป้าอาร์ตแล้วคุณแม่ล่ะครับชื่ออะไรครับ
มามิอา
ไม่ใช่ มามีอะไร
มามิเหม
มามีเหมย
ทุกคนหนูดีรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋า ของฉันเห็นไหมของฉัน
ใช่
ของฉันเห็นไหม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉัน วันนี้
ตอนนี้นะเรารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าตัวจริงแต่ว่าขอคำถามอีกคำถามหนึ่งเพื่อยืนยันให้แน่ชัดกว่าเดิมว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋านะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกระเป๋าเนี่ยมีเงินกี่บาทนะพี่ดี อ่าไหนดูซิไหนดูซิ เฮ้ยอ่า ถามเจ้าของตัวจริงนะครับในกระเป๋าใบนี้มีเงินกี่บาทครับ
อืมสิบหนึ่งไม่ใช่ หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทอ่า หนูครับ
นี่
ในกระเป๋าใบนี้มีเงินกี่บาทครับ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทโอ้โห ตอนนี้นะพี่ดีเราก็รู้แล้วแหละว่าใครอ่ะเป็นเจ้าของกระเป๋าตัวจริงพี่ดีปิดกระเป๋าแล้วเอากระเป๋ามอบให้น้องเจ้าของตัวจริงเลยครับ
ได้
อ่า อ่า
เจ้าของฉัน
เจ้าของกระเป๋าตัวจริงก็คือ
ฉัน เจ้าของฉันนี่
เย้เจอกระเป๋าตัวจริงแล้ว
อย่าจิกเลยช่วยด้วย
เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้นะคะ ว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราห้ามโกหกนะว่าเป็นของเราดีไหมคะเด็กๆ
ไม่
ไม่ดีนะ อย่าทำตามนะ
ถ้าไม่ใช่คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราคลิปต่อไปด้วยคือกันเลย อย่าลืมกดติดตามดูช่องหนูดีทีวี
แล้วก็ช่องขุนเขาทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ
อย่าลืมกินนมเยอะๆกินผักเยอะๆบ๊ายบายเจอกันค่ะ